สวัสดีแฟนๆ ยูทูบยุทธยาฟาร์มหอยเชอรี่สีทองสู่ผู้สู่คน สำหรับมื้อนี้ก็สิมานำเสนอพี่เสนอน้องเกี่ยวกับธนาคารหอยเชอรี่สีทอง ซึ่งมื้อนี้ก็สินำเสนอธนาคารหอยเชอรี่สีทอง ใส่เหรียญสลึง ใส่เหรียญ 50 สตางค์ นำมาฝากธนาคารน้ำ ซึ่งทางฟาร์มเฮาได้เลี้ยงเอาไว้นะครับ ในการฝากธนาคารน้ำนี่นะครับ ก็สิใช้เวลาฝากธนาคารอยู่ประมาณ 1 ถึง 2 เดือน จากลูกหอยใส่เหรียญสลึง ใส่เหรียญ 50 สตางค์ ที่ทางฟาร์มเฮาปล่อยลงไปในธนาคารกระชังน้ำหอยเชอรี่สีทอง ซึ่งมีประมาณอยู่ประมาณ 20,000 โต คิดเป็นเงินแล้ว ค่าเป็นเงินเหรียญละ 50 สตางค์ 20,000 โตก็สิเป็นเงินอยู่ 10,000 บาท ทีนี้หลังจากที่เฮาเลี้ยงไปประมาณ 2 เดือน ลูกหอยที่จากใส่เหรียญสลึง ใส่เหรียญ 50 สตางค์ ก็จะกลายเป็นใส่เหรียญละ 1 บาทเลยทีเดียว ซึ่งธนาคารน้ำของเฮานี่ก็สิให้ผลตอบแทนดอกเบี้ยสูงนะครับ จากตัวละ 50 สตางค์เป็นตัวละ 1 บาท จากลงทุน 10,000 บาท ก็สิได้รับเงินอยู่ประมาณ 20,000 บาทเลยทีเดียว ทีนี้ก็เชิญพี่เชิญน้องมาเบิ่งลูกหอย ที่ทางฟาร์มเฮาจัดเป็นหนังตัวอย่างเอาไว้ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ขอเชิญมาเบิ่งนำกันครับผม บัดนี้เฮาก็มาเบิ่งลูกหอย ที่สินำไปฝากธนาคารขุนลูกหอยเชอรี่สีทองของเฮานะครับ ที่พี่ที่น้องมองเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็เป็นลูกหอยเชอรี่สีทอง ใส่เหรียญ 50 สตางค์ ซึ่งทางฟาร์มเฮาได้เตรียมเอาไว้ ที่จะนำไปฝากธนาคารหอยเชอรี่สีทองของเฮาอยู่ประมาณ 20,000 กว่าตัวนะครับ ซึ่งคิดต้นทุนแล้ว จำนวนหอย 20,000 กว่าตัวนี่ก็จะเป็นเงินประมาณ 10,000 กว่าบาทนะครับ หลังจากที่เฮาได้นำมาฝากธนาคารลูกหอยเชอรี่สีทอง ใส่ 50 สตางค์ เลี้ยงขุนไว้ในกระชังประมาณ 2 เดือน ทางธนาคารหอยเชอรี่สีทอง กะสิคืนดอกเบี้ยให้เฮา หรือเฮาสิได้รับดอกเบี้ยเพิ่มนะครับ จากตัวละ 50 สตางค์ก็จะได้ดอกเบี้ยอีก 50 สตางค์ ก็สิทำให้ หอยที่เฮาเลี้ยงอยู่ใน กระชัง ธนาคารหอยเชอรี่สีทอง มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ จาก 50 สตางค์เป็น 1 บาท ก็จะทำให้เฮา ได้ ขายหอยหรือจำหน่ายหอย เป็นตัวเงินประมาณ 20,000 บาท จากการลงทุน แค่ 10,000 บาท ซึ่ง เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเลยทีเดียว